เมื่อลูกค้าให้ออกแบบโลโก้แบบนี้
เอ้ย
อันนี้คือ layout เฉยๆนะ
เขาแค่กำหนดมาให้ว่าอยากวางอะไรไว้ตรงไหน
ไม่ต้องสนใจลายเส้นเด้อ
อะ
ส่วนนี้ก็คือ
เออ
คือโลโก้ที่เขาลองให้ เอ ไอ ทำน่ะเขาบอกชอบเรือสำเภาแบบนี้
เออ แต่อยากได้งานลายเส้นวาดแบบนี้
อ้าว
วาดก็วาดเลย
นี่ดีนะเป็นแค่เรือสำเภาไม่ใช่เรือสุพรรณหงส์เหมือนคลิปเก่านะ
วาดโหดมาก
วาดเรือยาว สี่สิบสี่จุดเก้า เมตรไม่พอยังต้องวาดลายไทยอีก
แต่ไม่มีให้ดูเราช่องเก่าโดนแท็กไปทำใจนะ
หมายถึงเราทำใจ
โอเค
มาเริ่มวาดเรือสำเภาเลยดีกว่าง่ายๆนะแค่ทำตามแบบ เสร็จแล้ว
เอามาพรฟูดนะ
เลือกฟอนต์ที่กึ่งวินเทจกึ่งโมเดิร์นนิดนึงเพราะไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนมากกว่า
ในที่ส่งมามีตั้งสองขั้วเลย
ผสมผสมกันไปก่อนเดี๋ยวให้เขาแก้เอง
เออเดี๋ยวนะ
ทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้อะ
นี่มันทับกันเลอะเทอะมากเลยเนี่ยหรือว่าอาจจะต้องแยกตัวเรือกับใบสำเภาออกไหมอะแล้วให้ตัวอักษรอยู่ขั้นกลางอย่างนี้
อะไรวะ
หรือเพราะมันเป็นลายเส้นมันเลยดูเยอะนะ
งั้นเราลองเปลี่ยนเป็นเรือทึบไหมล่ะ
อืมก็พอดูได้นะ
แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบไหมดีแล้วก็ทำแบบเป๊ะๆนี่แหละ
ที่เปลี่ยนสไตล์จากลายเส้นไปแบบทึบเพื่อความเหมาะสมเท่านั้นเอง
แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะอันนี้อันนี้เสนอเฉย
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะ
คือเราต้องแยกสัญลักษณ์กับตัวอักษรออกจากกันไปเลยเพื่อให้มันอ่านง่ายที่สุด
เพราะตามธรรมชาติแล้วเรือต้องอยู่คู่กับใบใช่ไหมล่ะมันถึงจะเป็นเรือสำเภาสมบูรณ์แบบได้
เราจะไปแยกกันทำไมล่ะเนอะแบบต่อไปละคิดว่า
คงมีแค่ตัวอักษรที่เล่นได้มั้ง
เพราะเรือสำเภาก็มีแค่เรือกับใบจะไปทำอะไรให้แปลกใหม่ล่ะจริงไหมตัวอักษรมันมีความพลิ้วนะตรงรอเรือ
ถ้าจะทำให้มันเป็นคลื่นน้ำได้ไหม
โอ้ได้อยู่นะสวยด้วยแต่อย่างที่เราเคยทำนะถ้าใช้เรือตัวเต็มเนี่ยมันจะทับกัน
ส่วนแยกเรือกับใบออกจากกันก็เป๊ะ
งั้นทำไมเราไม่ลองใช้แค่เรือแล้วไม่ต้องมีใบล่ะ
มันก็ยังมีฟังก์ชันเป็นเรืออยู่นะ
เอ้ยทำไม
น้ำไม่ไปอยู่บนเรือวะ
มามาแบบต่อไปไม่ดื้อแล้วจริงๆ
สัญญา
จะทำตัวอักษรไปขึ้นน้ำเหมือนเดิมนะเพราะชอบมากไม่รู้ทำไมแต่ว่าจะทำให้เรียบกว่าเดิมอะเพราะต้องพยายาม balance กับเรือที่ลายเส้นอลังการอย่างที่ลูกค้าต้องการให้ได้
มันไม่ได้จริงๆอะคือมันทับกันทำให้ไม่มีอะไรเด่นเลยนะ
แต่ ลบนิดๆหน่อยๆได้นะเอาให้ไม่ทับกันก็พอก็ยังเหลือตัวเรืออยู่บ้างละเนาะโอเคไหมเราเอามาวางข้างๆก็โอเคนะเห็นเรือเยอะแค่มันไม่ใช่การจัดบ้านที่ลูกค้าชอบเท่านั้นเองส่วนแบบอื่นๆก็อืมนั่นแหละส่วนอันนี้ก็เป็นพรขับเรือไปแล้วคือไอเราอะนะก็พยายามทำสิ่งที่ลูกค้าชอบแล้วแหละแต่บางทีมันก็ต้องมีการปรับตามที่เราเห็นว่ามันเหมาะสมนะทุกคนนิดนึงแหละเอออย่างการจัดวางที่แบบตัวอักษรกับสัญลักษณ์อยู่ในแนวตั้งเรือกันเป็นตับนะมันทำให้ภาพรวมดูยาวเกินไปไม่ไหวไม่ไหวก็เลยจับมาวางข้างๆกันแยกสัญลักษณ์กับตัวอักษรให้เป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยมันก็เลยสบายตาขึ้นเนาะส่วนตัวเรือที่มันเป็นลายเส้นวาดนะอย่างที่บอกเลย
มันมีรายละเอียดเยอะ
ไม่ว่าจะวางแบบไหนแล้วก็ต้องลดทอนหมดเลย
ไปไม่ได้ที่จะวางทับกันโดยที่มันยังเด่นกันทั้งคู่ได้เลยจริง
เป็นงานที่ยากมากจริงๆนะพอออกนอกกรอบไม่ได้ลูกค้าตีมาให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ออกตรงไหนวะออกสามในสี่เลย
โอ๊ยก็มันอดไม่ได้ที่จะแนะนำสิ่งที่เหมาะสมเน่ช่างเถอะมาทายกันให้รู้แล้วรู้แล้วไปเลยลูกค้าจะเลือกแบบไหนแบบนี้แจ้งแก้ไขว่าชอบฟอนต์แล้วล่ะค่ะอยากให้เรือไปอยู่ข้างหลังตัวอักษรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่รูปเดียวกันนี่
คนละรูปกันเลยนี่หว่า
แต่สงสัยลูกค้าชอบมากนะจริงเอาเรือไว้ข้างหลังตัวอักษรกับวาดรูปเดียวกันส่งมาทั้งสองรอบ
โอ้ย
เออเขาก็ชอบของเขาเนอะ
อ่าทับก็ทับแต่ไม่ทับขนาดนี้ได้ไหมอย่างน้อยตัวอักษรโล่งสักหน่อยก็ยังดีนะลูกค้าขอร้อง
ไหวเลย
ไหนดูซิลูกค้าจะชอบแบบไหนแบบนี้แต่ยังไม่ final
มีแก้อีกวะ
ลดหางตัวอักษรให้สั้นลงเติมท้องเรือให้มันขยับตำแหน่งเรือลงมาหรือออกแบบใหม่ให้เรือยาวแข็งแรงและมีพลังนะคะ
วาดเรือใหม่เลยเหรอ
แล้วมีพลังที่มันยังไงคะพลังแบบไหนคะลูกค้า โอ้ตายตายตาย
ทำได้ไหมวะเนี่ย
เอาวะดามจากรูปเลยนะกันนะเพราะลูกค้าอยากได้แบบนี้ อาจจะลดรายละเอียดลงนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ แล้วก็เพิ่มความหนาเข้าไปในลายเส้นนิดนึงเพื่อมันหนาแล้วแบบเห็นชัดขึ้นจะได้ดูมีพลังมากขึ้นไง
ได้ไหมได้ไหม
มายังมายังพลังอะแต่ถ้ายังอาจจะต้องเพิ่ม
อะไรไม่น่ารักเข้าไป
ให้มันกระแทกตากว่านี้นะพระอาทิตย์ไหม
เป็น background เวลาล่องเรือไปฟินฟิน
ใครฟินไม่รู้เลยแต่หนูไม่ฟินละ
อืม
อืมมันครอบคลุมทุกองค์ประกอบดีนะ
แต่มันยังไม่เลิกปะ
วงกลมนี้เข้ามามันมินิมอลเรียบมากเลยอะไม่ไหวรู้ต้องการความเยอะไงแบบนี้และพระอาทิตย์ที่เยอะแล้วเลิศมันต้องเป็นไงล่ะ
ใส่ปากกาแสงเข็มก็จริงตองเอาดิ
เอาไปสามเหลี่ยมดีไหมล่ะความแหลมคมมันทำให้ดูสง่างามดีนะ
อ่ะส่งไป
ค่ะต่อมาแล้วว้าช่วยเอากลมๆออกหน่อยได้ไหมคะมันขาดตามากเลยค่ะ
เอาโอ้
ได้ค่ะไม่เอานะคะ
แต่มันมีพลังอย่างที่ลูกค้าต้องการแล้วหรือยังคะพอโอเคไหม
ไม่เห็นถึงพลังเลยค่ะอยากได้พลังอะไรแบบนี้อะค่ะ อย่างลุงพวกโลโก้เนี้ยมันดูแข็งแรงหนักแน่นชัดเจนมากเลยทำไมงานนี้ไม่เป็นแบบนั้นล่ะคะอยากให้ดูมีพลังแข็งแรงเหมือนงานอื่นๆในเพจค่ะอืมจริงๆอะทุกคน
ที่เราปรับเป็นเรือทึบตั้งแต่แรกมันดูมีพลังมากสำหรับเราแล้วนะจริงเพราะพอมันทึบมีพื้นที่ให้มองเยอะใช่ปะมันมีความหนักแน่นชัดเจนมากแบบกระแทกตาดังเปาะเลยอะนี่มันเป็นความหมายของคำว่าพลังที่แท้จริงนะแต่คนส่วนใหญ่อาจจะยังเข้าไม่ถึงแล้วก็รับรู้ยากอะคือพูดง่ายๆนะมันไม่ต้องอาศัยลักษณะภายนอกอย่างตัวเรือยาวกว้างหรืออะไรก็ได้แต่ความชัดเจนโดดเด่นมีเอกลักษณ์นี่แหละเป็นแก่นพลังให้กับทุกโลโก้สุดๆแล้ว อันนี้ต้องพูดเบาๆนะเดี๋ยวลูกค้าได้ยิน หรือเราจะลองพูดกับลูกค้าดีไหมว่าให้เราลองเสนออะไรที่มันมีพลังในรูปแบบของเรา ที่เป็นแบบวิจารณญาณของเราจริงๆเพราะว่าพอทำงานที่มีกรอบแล้วนะ เราแอบรู้สึกว่ามันขยับตรงนู้นก็ไม่ได้ขยับตรงนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวมันไม่ใช่แบบที่ลูกค้าต้องการมันก็เลยทำอะไรไม่ได้มากจริงๆถ้าลองทำแล้วมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะแล้วก็คงต้องหาวิธีเจรจายุติการทำงานว่าแค่นี้แหละเพราะที่ผ่านมาดูไม่มีทีท่าเลยว่าจุดหมายปลายทางเราจะมาบรรจบกันก็หวังว่าทุกฝ่ายจะเข้าใจได้ละมั้งเพราะลึกๆแล้วเราเองก็อยากให้ลูกค้าได้รับผลงานที่ดีที่สุดใช้งานได้เหมาะสมที่สุดเพราะมันจะอยู่กับแบรนด์ลูกค้าไปตลอดไงมาขนาดนี้แล้วจะทิ้งไปก็เสียดายเนอะจริงไหมลูกค้าเขาก็อนุญาตทำไปเอาล่ะมาเข้าสู่ช่วงทำตามใจตัวเองเริ่มจะหาตัวอักษรมามามาเป็นเสาหลักก่อนนะ เอาหนาหนาชัดเจน แต่มีรายละเอียดความอลังอลังหน่อยอะแบบเนี้ยเออคือจะบอกว่าเราทำเองเยอะเลยนะตัวอักษรที่ผ่านๆมาแต่ด้วยความที่คอนเทนต์คลิปนี้มันเยอะมากเลยก็เลยรวบรัดจะได้ไม่ยืดเยอะเราต้องโฟกัสที่เรือเป็นหลักอันนี้สำคัญมากเพราะมีปัญหาที่สุดแล้วเราก็เคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าอยากได้เรือทั้งลำเป็นลายเส้นนะนะก็ต้องลดรายละเอียดให้เหลือเส้นบางๆลงแค่นี้เพราะไม่งั้นมันจะสามบาลา พูดคำนี้ไม่ได้คนที่รู้ความหมายก็ถามว่าเราจิตใจไม่ค่อยดีนะสิเออนั่นแหละสโฮสเพพาสพาสพาสโฮแล้วก็แถมถ้าเป็นเรือทึบนะพรเรือเรือเรือหรือพรเพราะฉะนั้นนี่เลยนะดีและไอ้ฟูดเนี่ยก็ยังเด่นได้อีกนะ
เออเอาสิ
กระแทกหูกระแทกตาดีไหม
เพราะตามทฤษฎีแล้วเนี่ยต้องเลือกเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่งั้นจะสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าไปกันไม่รอดโอเคแบบต่อไปจะยืมไอเดียตัวอักษรพรโต้คลื่นจากแบบเก่าๆมาใช้นะเพราะว่าลูกค้าชอบแต่นั่นมันก็สามนาทีผ่านไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วสิตอนนี้ไม่รู้แล้วลูกค้าชอบแบบไหนไม่รู้อะไรเลยพอทิ้งบีทเก่ามาเริ่มต้นใหม่หมดเลยรู้เขาว่าจะทำแบบนี้เพราะทำตามใจตัวเองไงคุกกี้เสียงไทยสุดๆไปเลยไหมล่ะเป็นไงเป็นกัน ตอนนี้เราเริ่มพูดไปเรื่อยแล้วเพราะเหนื่อยจะมีสาระแล้วฟังให้จบนะเพราะเราก็ทนพูดเหมือนกัน อ่ะเออคือตอนนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่า
เอาเมื่อกี้ทำไมเรือไม่เด่นล่ะเส้นมันบางไปเนี่ย
ใช่ไหมแล้วก็แอบคิดเหมือนกันงี้แม้แล้วถ้าเราจะพลิกแพลงโดยการใช้เส้นบางเหมือนเดิมแต่เส้นเยอะกว่าเดิมและ
เอา ไม่ใช่เรือทั้งลำ
ลกลุกลังเหมือนเดิมมันจะเป็นไง
เออ
คิดตามสิคิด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 จะเป็นตัวเรืออย่างเดียวไหมหรือใบอย่างเดียวถ้าเรืออย่างเดียวมันก็เป็นเหมือนกับเรือทั่วไปไม่ใช่เรือสำเภา
แต่ถ้า
ใช้ใบอย่างเดียวมันก็ยังดูเป็นเรือสำเภาเพราะเอกลักษณ์มันก็อยู่ตรงนี้
เออ
ก็แค่นี้เอ้ยเดี๋ยวนะให้ดูดีๆอีกทีดิ
ทำไมมันเหมือนเรือสำเภาไม่เหมือนเรือสำเภาวะ
ได้การละเส้นเยอะไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาไปเถอะเหมือนเดิมแหละดีสุดละอะไรด้วยความที่ตัวหนังสือมันเป็นคลื่นน้ำอะเนาะ
โอ้ แล้วก็จะเล่นกับความผิวของคลื่นให้สุดเลยตั้งแต่หัวยันหาง
ไปเลย
เอาสิอย่าไปยอม
ไม่ได้ไปชนนะนี่ตั้งใจทำจริงๆ โอ้ยมาแบบสุดท้ายสักทีนะ
แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยไม่มีจุดหมายเลย
อืมเรือต้องทึบถึงจะเด่นใช่ไหม
เริ่มจาก แต่ถึงเด่นก็ทำให้ตัวอักษร drop อยู่ดีวิธีแก้คืออะไรล่ะลดไซส์ลงเรือปะ
อาจจะต้อง ลดไซส์เรือลงปะเออพูดมากจนสมองกลับไปแล้วนะ
ลดไซส์เรือลงมันจะดีไหมก็พอได้นะ
เออ เออ แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ต้องจัดแจงพื้นที่ให้มันดูเป็นหนึ่งเดียวกันหน่อยปะถึงจะดูเรียบร้อยสะอาดตาได้
อืม
พอมองไกลๆภาพรวมมันก็เหมือนสามเหลี่ยมเลยนี่เนาะ
คิดเหมือนกันปะ
หรือเราคิดคนเดียว
แล้วเนี่ยดูนะ
บังเอิญว่าระหว่างตัวพอสำเภากับรอเรือมันมีที่ว่างพอดีหดขาพอสำเภานิดนึงอะเออเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมเลยดูเด้
แค่ต้อง มันเข้าล็อกพอดีพอดีสลัดเลย
ออกแบบตัวสอนใหม่ให้มันเป็นสามเหลี่ยมสุดๆไปเลยปะอย่างนี้ใบเรือก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันด้วยดิจะได้สะอาดตาเออได้ไหมมีอะไรยังไม่ทำอีกไหมเช็คลงสุดท้ายเซ่
อ๋อ
ของเรือกับคำว่าฟูดมันขัดตากันอะเห็นไหม
จริงๆแล้วทำให้เรียบร้อยกว่านี้ได้นะ
ไม่อยากปล่อยไปเลยอะอ่ะมาทำซะหน่อยมาท้องเรือเนี่ยลากตามความพิ้วตัว F เลยนะ
นอกนั้นก็เหมือนกันอ้าวเซ่
เดี๋ยวมันเป็นเหมือนอะไรนะ อะไรนะที่มัน
เนี่ยมัน
อย่างเงี้ย
อ๋อ infinity
เออว่ะใช่ใช่ใช่ใกล้ๆเคียงเหรอวะ
ไม่ใช่ คนมีจินตนาการกับเพองี้นะไม่มีอะไรมากอะ
ลูกค้าจะชอบแบบนะไม่ต้องถามว่าลูกค้าจะเลือกไหมก่อน
เราว่ามันก็ไปวัดไปวาได้แล้วนะ
เป็นงานที่ขายในตลาดได้เลย
ยิ่งแบบท้ายนี่เฮ้ยยิ่งมีเอกลักษณ์เลย
อ๋อยังไงดีลองส่งดูก่อนไหม
ลูกค้าเลือกแบบไหน
สิ่ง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 เลือกแบบนี้ เย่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 แต่ยังไม่จบลูกค้าแจ้งแก้ไขว่าชอบแล้วค่ะแต่
มีแต่แบบนี้หมายความว่าไง
จะชอบจริงไหมไม่ใช่ขอมีพลังอีกนะเสียวสลังไปหมดแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
กลัวแล้วยอมแล้วหมู
แต่ขอดูฟอนต์แบบอื่นอีกสักหน่อยก็จบงานได้แล้วค่ะ แล้วไป
แล้วก็
ให้ลูกค้าไปก็รับไฟจบนะกดเราไปแล้วเราไม่ขอพูดอะไรสักสามเดือนนะลาก่อนเหนื่อย